สำหรับคลิปนี้ขออนุญาต เอฟ ซี แฟนคลับน้องแก้มและน้องบอมธีรภัทร์อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องทั้งสองคนรวมกันในคลิปนี้นะครับ เริ่มจากน้องแก้มก่อนนะครับ น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ทางแบมบูบีทมีโพสต์ข้อความล่าสุดพร้อมภาพความน่ารักของน้องไว้ดังนี้ เอ๊ะ แก้มพิศรามาเสียงเพลงอะไรนะ แอดมินน้องไผ่แอบมาส่องแฮชแท็กแก้มพิศราแบมบูบีทจะเป็นเพลงอะไรแนวไหน รอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ไปต่อที่ข่าวน้องบอมธีรภัทร์แจ้งข่าวดีเร็วๆนี้ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้เจอกับน้องแน่ น้องมีโพสต์แจ้งแม่แม่ไว้ดังนี้ แอดผู้ติดตามมีข่าวดีมาแจ้งครับ เร็วๆนี้จะมีงาน Happy New Year สองพันยี่สิบหก and Grand Opening สถานที่จัดงานรอติดตามนะครับ บอมธีรภัทร์ เอฟ ซี แฟนคลับคนรักน้องแก้มและน้องบอม รอส่งกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนได้เลยนะครับ เร็วๆนี้